สวัสดีครับผมร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอ็กซ์ครับวันนี้ผมก็มาเปลี่ยน เป็นเครื่อง macbook Touch Bar ปี สองพันยี่สิบ นะครับของคุณลูกค้ามาในการ Touch Bar ตรงฝั่งนี้นะครับ Touch Bar ตรงนี้ ของคุณลูกค้าไฟไม่ขึ้นนะครับผมแต่กดได้ครับผม หลังจากตรวจเช็คเบื้องต้นก็เป็นที่ Touch Bar เสียนะครับ อันนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับสามารถกดได้เหมือนเดิมเลยครับ อันนี้จะเป็น Touch Bar หน้าตาแกะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็น Touch Bar ของเก่าของคุณลูกค้าครับที่ไม่ติดนะครับอันนี้ทำการแกะ แล้วก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ร้าน Smile IT Service มีทั้งหมดสิบสาขาแล้วครับผมก็เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตเตอรี่อัปเกรดหรือว่า Touch Bar เสียก็ยินดีนะครับหรือไม่ว่าจะเป็น notebook body แตกก็มาให้ทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้นะครับ อันนี้ก็คือมาในการ Touch Bar กดไม่ได้เลยครับก็คืออ๋อขอโทษครับกดได้นะครับแต่คือไฟไม่ไม่ขึ้นนะฮะ หลังจากที่ตรวจเช็คแล้วก็คือเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยก็ Touch Bar กลับมาใช้งานได้ไฟก็เปิดติดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ผมฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับมีทั้งหมดสิบสาขาแล้วนะครับ มีสาขาเทอร์มินอลอโศกแล้วผมเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมแล้วก็ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าว สาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็เมกะบางนาครับผมสำนักงานใหญ่จะอยู่ประเวศครับไอฟิลบางนา ต่างจังหวัดก็จะมีสาขาของจันทบุรีนะครับลูกค้าท่านใดสะดวกก็แวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลย หรือว่ามีปัญหาสอบถามมาทางเพจ Smile IT Service หรือว่า in Facebook ก็ยินดีครับ ก็จะมีแอดมินดูแลคอยตอบคำถามอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีนะครับ